สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาทันสถานการณ์ในช่วงนาทีข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับผมณัฐกรปลอดดี เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหน่วยรักษาความปลอดภัยและผู้จัดการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ ได้สนธิกำลังกันเพื่อตรวจสอบการจำหน่ายตั๋วผีราคาแพงเกินจริงซึ่งหากพบแล้วจะมีการดำเนินคดีทันทีนะครับเรามาติดตามสถานการณ์นี้กับคุณ Afnan Abdulloh ผู้สื่อข่าว pptvhd จากรายงานสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ สวัสดีครับคุณอัฟนัน
ครับคุณณัฐกรครับแฟนบอลที่มารอชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษในวันนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานต่างมารวมตัวกันเพื่อคัดค้านการจัดจำหน่ายตั๋วผีหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประกาศจะดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายตั๋วผีในราคาที่แพงกว่าเดิมครับ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมารองผู้กำกับการสืบสวนและวิเคราะห์กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกได้ออกมาพูดถึงกรณีการจำหน่ายตั๋วผีและการจัดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงห้ามนำพลุเข้าไปจุดในสนามก่อนจะมีการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ ว่าขณะนี้ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารเป็นจำนวนมากให้จับตาผู้จำหน่ายตั๋วผีและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากผู้ใดพบเจอสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่พร้อมดำเนินคดีได้ทันทีล่าสุดสามารถจับผู้ที่ขายตั๋วผีได้แล้วหนึ่งคน
ดำเนินคดีครับดำเนินคดีครับในส่วนของสมาคมฟุตบอลครับดำเนินคดีแน่นอนครับ เพราะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับผมเป็นผู้บริโภคฮะตอนนี้มีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอยู่การขายเกินราคา
หลังจากที่มีการแถลงสิ้นสุดได้มีแฟนบอลที่รวมตัวกันคัดค้านการจัดจำหน่ายตั๋วผีและประกาศขอซื้อตั๋วผีในราคาจริงเพื่อไปขายต่อให้กับแฟนบอลที่พลาดในรอบแรก
นะครับแล้วก็เรียกร้องอยู่สามอย่างครับคือหนึ่งนะครับอยากให้สมาคมฟุตบอลหรือคสชหรือหน่วยงานไหนก็ตามเข้ามาจัดการดูแลสองถ้าจับคนที่จ่ายขายตั๋วผีได้เนี่ยจะจะจัดการลงโทษยังไงนะครับไม่ใช่ว่าแค่จับแล้วไปที่ลับตาคนแล้วปล่อยไปและสามแผนระยะยาวฮะไม่ใช่แค่เฉพาะบอลทีมชาติบอลลีกนะฮะแมตช์ใหญ่ๆต่างๆเนี่ยฮะแล้วก็บอลอย่างอื่นกีฬาอื่นเนี่ยอยากให้มีการจัดการรูปธรรมในเรื่องตั๋วผีฮะ
นอกจากตั๋วผีแล้วทางผู้จัดการแข่งขันและเจ้าหน้าที่ตำรวจยังห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องจุดประทัด หรือพลุนำมาจำหน่ายในบริเวณสนามกีฬาอีกด้วยเพื่อป้องกันความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่สนามราชมังคลากีฬาสถานช่วงนี้กลับไปที่คุณณัฐกรครับ
ขอบคุณคุณอัฟนันมากนะครับท่านผู้ชมกลับมาทันสถานการณ์อีกครั้งกับช่อง pptv ได้นะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการเข้มข่าวค่ำครับสำหรับวันนี้ผมณัฐกรปลอดดีต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ